เส้นมันตึงมันยึดไปเป็นตะคริวจังสิ ก็เบิ่งมันไป ดูมันไปแต่ว่าสิ่งที่รู้ดีที่สุดคือเรานี่แหละรู้ตัวเราแต่คนภายนอกที่เข้ามาเขาไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรหรอกเพราะเราไม่แสดงให้เขาเห็นมันเป็นสิ่งที่ไม่ แสดงออกมาให้คนรู้ให้คนเห็นทั่วไป เพราะฉะนั้นแล้วท่านจึงบอกว่าใจนี่แหละแข็งแกร่งที่สุด พุทธเจ้าจึงให้เรารักษาใจ รักษาใจด้วยมีการมีสติ มีสมาธิมีปัญญามาพิจารณากองสังขาร ท่านจึงบอกใจแข็งแกร่งที่สุดร่างกายเนี่ยจะบำรุงบำเรอมันอาหารดีขนาดไหนก็ตามมันทรยศเหมือนเดิม ยาราคาแพงอาหารราคาแพงเอามาบำรุงบำเรอมันขนาดไหนก็ตามร่างกายเนี่ย เห็นไหมมันก็ทรยศเราเหมือนเดิมอ้าวขนาดได้ยาดีมาแพงๆอาหารดีมากินเอาตกเย็นมาก็ป่วยก็ไข้ก็ไม่สบายเห็นไหมมันทรยศเราทั้งที่เราหาแต่ของดีมาบำรุงมันแต่จิตใจเนี่ยเมื่อมีสติมาประพฤติปฏิบัติภาวนาแล้วใจไม่เคยทรยศ ถ้าเรารักษาใจแล้ว เมื่อรักษาใจภาวนาใจไปเรียบร้อยปั๊บเนี่ยใจไม่เคยทรยศอำนาจแห่งความมีสติมีสมาธิมีปัญญาจะซึมซาบเข้าสู่ใจใจจะได้สัมผัสถึงความสงบถึงความเยือกเย็น ถ้าทำภพนี้ชาตินี้ได้ถึงโสดาสกิทานาคาอรหันต์ไปก็คือจบ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนั่นคือความไม่ทรยศของใจความไม่ทรยศของ อำนาจของใจของกุศล เพราะนั้นแล้วจึงรักษาใจอย่าให้มันทรยศ ร่างกายนี่มันทรยศแล้ว แต่ว่าอย่าให้ใจทรยศกาย อย่าให้ใจทรยศ ตนเอง ด้วยการเอาใจนี่ ไหลไปกับกระแสของรักโลภโกรธหลงกิเลสตัณหาอาสวะ ถ้าจิตใจเรามันไหลไปกับกระแสของเหล่านั้นนะ มันจะทรยศนับภพนับชาติไม่ถ้วนเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏในนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานเลย เนี่ยถ้าเราเอามารักษาใจของตัวเองตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ภพนี้ชาตินี้แล้ว โอ้ยใจมันไม่ทรยศเลย มันเกิดมหาบุญมหาบารมีมหาสติมหาปัญญาแนบสู่ใจนำข้าม ในสังสารวัฏได้ในภพชาตินี้ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดมีสติรักษาใจตัวเองเป็นสำคัญ เพราะนั้นแล้วเอาละ ดังแสดงมาพูดมาปกิณกธรรมเล็กๆน้อยๆสำหรับจังหัน ในเช้าวันนี้ขอให้เรานำไป ประพฤติปฏิบัติ ถ้าอยากฟังทวนอีกก็ไปเปิดฟังใน เพจลานธรรมพุทธมงคลนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ลงไว้เราก็ไปเปิดทวนกระแสฟังเอา ฟังบ่อยๆน้อมเข้ามาบ่อยๆมันก็เกิดขึ้นของมันเองเหมือนทางที่เดินไปหญ้ามันเกิดนี่ เหยียบทางเส้นเดียวบ่อยๆบ่อยๆกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเดี๋ยวหญ้ามันก็เริ่มเหลืองเหลืองเสร็จปุ๊บหญ้ามันก็เริ่มเหี่ยวเริ่มเฉา ท้ายที่สุดหญ้ามันก็เริ่มตายในที่สุดเหมือนกัน พยายามประพฤติปฏิบัติทวนกระแสบ่อยๆแล้ว เดี๋ยวสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในจิตใจของเรามันลดน้อยถอยลงของมันเอง เอาละขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแก่ท่านทุกคนเถิดสวัสดี